สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับนะก็อีกหนึ่งตัวนะครับมาแนะนำกันลืมกันลืมนะครับนะก็เป็น Solid Top นะครับนะตัวเริ่มต้นต้องบอกว่ามันเป็นตัวขายดีประจำร้านเลยนะครับนะตัวนี้ก็คือ Martinez รุ่น Prelude C นะครับนะตัวไม้ top ตัว top เนี่ยนะครับจะเป็นอ่า Solid Top Cedar นะครับ Back Side ก็จะเป็นมะฮอกกานีเนาะนะครับนะแล้วก็ต้องบอกว่านะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่อ่า ขยับมาจากรุ่น อี ทู ซี นะครับขยับขึ้นมาจาก อี ทู ซี นะครับก็เรียกว่าคุณภาพนะครับนะดีมากๆนะครับนะกับในราคา Solid Top ราคาเริ่มต้นเนี่ยนะครับนะสำหรับตัวนี้คนที่เขาชอบไม้สีน้ำตาลแล้วก็เป็นด้านนะครับต้องบอกว่าเป็นด้านด้วยนะครับนะก็ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ถูกเลือกมากที่สุดหนึ่งตัวเลยนะครับนะแล้วก็อ่าถ้าคนที่ชอบนะครับที่เป็นอ่าที่เป็นเคลือบเงานะครับนะอาจจะต้องขยับไปรุ่นหนึ่งนะครับก็คือรุ่น เอ็ม ซี สี่สิบแปด นะครับตัวนี้ก็ผมบอกว่า เนี่ยนะครับนะ คือคือถ้าใครมีงบนะครับนะจาก ห้าพันเก้าร้อย นะครับนะลองขยับเพิ่มอีกสัก สองพัน นะครับนะตัวนี้จะได้แบบ ได้เสียพวก treble ได้เป็นน้ำเป็นนวลมากกว่านะครับนะถ้าเราเทียบกับ อี ทู ซี แต่ว่า อี ทู ซี มันถูกกว่านี้ สองพัน นะฮะแล้วก็มันก็เทียบกันลำบากนะครับนะแต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็คือว่าเฮ้ยพอเราขยับขึ้นมา สองพัน เนี่ยนะครับนะ นะผมจะแนะนำตัวนี้แนะแนะนำตัวนี้นะครับนะอ่ะ Martinez Prelude C ตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับนะก็อ่ามาพร้อมกระเป๋าของ Martinez นะครับนะก็ตัวนี้ก็เรียกเรียกว่าอ่า เป็นเคลือบด้านอะนะครับนะคือใครชอบกีตาร์เคลือบด้านก็ต้องบอกว่าให้เลือกตัวนี้นะครับนะแล้วหรือว่ากำลังหากีตาร์ตัวเริ่มต้นพวกนี้ผมว่า Solid Top มันก็ไม่เร็วนะครับนะมันก็ใช้ได้ยาวๆนะครับได้ยาวๆนะครับนะแล้วอีกทีก็ไปซื้อ All Solid เลยนะครับนะอ่ะตัวนี้นะครับนะ Martinez อี ทู ซี นะผมฝากไว้แล้วกันนะครับนะ เจ็ดพันเก้าร้อย นะก็แวะเข้ามาดูได้นะครับนะที่ร้าน Mayson Guitar Shop ทั้งสองสาขาเลยนะครับนะแล้วก็หรือว่า ไปดูที่ dealer ก็ได้ dealer ก็มีนะครับนะอ่ะก็ฝากตัวนี้แล้วกันนะครับนะ Martinez Prelude C นะครับนะอ่ะคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ